มันโผล่อ่ะถ้าใครเชียร์อยู่ถ้ารู้เชียร์อยู่พวกเข้มมุกยังไงดี
กูต้องไปตกลงกันดีๆก่อน
เรือไปต่อไป
ใช่ก่อนที่จะแบบ เอานะ ก็เดี๋ยวไปถามมุกกัน
เอาไปถามมุก
ถามมุกก่อนว่า ผมพูดอะไรได้บ้างตอนนี้ เจอกัน
อ่ะแล้วนี่ยืนนิ่งเลยไปแซวเขาอะ
เอาก่อนเพื่อนเลยเหรอ
เอาเลย
ไม่มุกชอบพูดเวลาขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นอีเวนต์ด้วยกันวันนี้มุกก็บอกว่าเราโสดโสดโสดอยู่ตลอดเวลาก็เลย แคปชั่นไม่ออกแล้วมันเป็นแบบช่วงกุมภาพอดี ก็เลยถามโสดมาได้ข่าว
เราสดปะ
ก็รอเขามาตอบเขาก็บอกให้แรง เราโสดจริงไหม
แล้วเราโสดหรือเปล่า
โอ้โห แห้งเหี่ยวแล้ว จริง
จริงเปล่ายูโรพี่เบนพี่เบนเขาโสดเหรอ
Confirm ครับ หัสวีร์พระพงษ์ไพศาลโสด
หรอ
คือ
มันก็จริง
มันก็จริงใช่ใช่คือ เพื่อนลงมติเป็น สมานฉันท์แล้ว
เอกฉันท์
เป็นเอกฉันท์แล้ว ว่าผมควรที่จะอยู่คนเดียว
เอาเหรอจริงเหรอทำไมอะจริงเหรอเข้มบอกอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่เหมาะกันเป็นแฟน
ต้องถามจูดี้เลยนะจูดี้
บอกว่าเขาบอก
ไม่รู้คำพวกนี้จูดี้ชอบพูด
ว่า
ไม่ได้รู้
เอาดีๆพี่จูดี้พูดออกมาเลย
ไม่มีอะไรก็ให้พิสูจน์ไปก่อนเวลาเยอะให้สนุกจอยไปก่อน
ไม่รีบใช่ เพื่อนสุดท้ายใจอะไร
ลืมไป คนน่าจีบเยอะมั้ย
เหรอ
โอ้โหคนสวยๆขนาดนั้นก็ต้องมีแหละเอา
เชื่อไหมเอา
จริงมันก็จริง
อย่าสังเกตเวลาผมคุยเวลาผมพูด มันเหงื่อออก
มึงเหงื่อแตกเอาดูที่รถ
ไม่ต้องตั้งใจฟังมาก
แล้วเราไม่จริงจังธุรกิจสักทีเอาผ่านมาหลายปีแล้วจากกันมาเนี่ย
สัมภาษณ์ละเอียดขนาดนี้ไปทำเป็นรายการเลยไหม
จะพูดออกมาพี่เบส อ่ะยังไงก็ข่าวแบบยังไม่เปลี่ยนเนาะ
เป็นอย่างนี้ ไปถาม
พี่จูดี้ผู้หญิงที่จะบอกกับแต่ละคนเนี่ยพี่ว่าเป็นก้องเป็นผู้หญิงแล้วอ่ะเข้มกว่าเข้มกว่า
พี่ว่าตอนนี้ คือน้องแต่ละคนยัง ด้วยวัยของเขาด้วยยังสนุกสนานอยู่ นั้นเนี่ยมุมมองพี่เนี่ย สนานการทำงานอยู่เพราะนั้นเนี่ยเวลา
ใช่เงินแบบทำงานไง
จะยี่ไปก่อนเพราะนั้นเนี่ยการที่จะมีแฟนช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีความรักเนี่ยอาจจะทำให้ดูแลได้แบบไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากให้เขาโสดก่อนช่วงนี้แค่นั้นเอง
ทุกคนเลยนะ
ทุกคนเลยใช่
เอาเหรอ ถามยูโรย่างอยากโสดหรือเปล่า
เขารู้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ครับสายตลอดโทรหาเรื่องบวกตลอดบอกมาเป็นหนึ่งเนี่ย
ทำไมต้องตีหนึ่งกว่าพี่เบนทำไมต้องหาเขาจะตีหนึ่ง
แล้วมันชอบไปคนเดียวแล้วนะ
ก็เลยแบบว่าเพราะว่าเที่ยงคืนผมจอให้ผมโทรก่อน ผมโทรเสร็จปุ๊บไปยูโรต่อ
อ๋อ โอเค
แต่ผมไม่ได้ไปนะผมไม่ได้ไป
ไปแต่รุ่นแล้ว
ผมไม่ได้ไปเวลานั้นผมมากลับเวลานั้น
ไปก่อนเลยเหรอ
ไปก่อนเลยบ้านไกลเวลาน้อย
บัตโต อ่ะถ้าใครเชียร์อยู่ถ้ามาเชียร์อยู่คู่เข้มมุกยังไงดี
ต้องไปตกลงกันดีๆก่อน
เรื่องไปต่อไป
ใช่ก่อนที่จะแบบ เอานะ ก็เดี๋ยวไปถามพวกกัน
เอาไปถามพวกนั้นก่อน
ถาม ก่อนว่า พูดอะไรได้บ้างตอนนี้ เจอกัน
อ๋อครับแล้วนี่ยืนนิ่งเลยแล้วเราอ่ะคู่เราอ่ะมีไหมยังไงมีความเคลื่อนไหวอะไรไหม
ไม่มีอะไรนะ
มีอะไรจะอัปเดตไหม
ไม่มีอะไรอัปเดต
เฮ้ยจริงเหรอมันไม่มีอะไรอัปเดตจริงเหรอ
เอาคู่คนไหนดีกว่า
เฮ้ยเข้าเรื่องเลยไงยังไงอ่ะ